มาแล้วค่ะ นี่ยายก็รอแล้วกับข้าวมีอะไรมั่ง อะไรแล้วเนี่ย หืมเขาเรียกอะไร
ทอดมันปู
ลองที่ทอดมันปู เหมือนเหมือนทอดปลาเห็ดเราอะยาย
I know
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
I know that's what I say. Yeah, that's what I
จิ้มยายจิ้มนี่เนี่ยยาย เออจิ้ม จิ้มจิ้ม จิ้มเออ อ้ำ
เคี้ยวได้หรือเปล่า ได้
ดีไหมดีไหม
วันดีๆอะดีเคี้ยวอืม
เหรอ นี่ฝันไม่ดีก็เลยไม่ดี
เจ็บเหงือก
เจ็บเหงือกอ่ะพอทั้งนั้นอ่ะอืมอะไรกุ้งทอดโอ้โห ลองมั้งสิ อืม นั่งกินกันชายทะเลนะคะ
ยายจ๋าข้าว เนี่ยก็อร่อยนี่ not too bad ใช่
ลองค่ะ อืม อืมเหนียวนุ่ม
จะเอาผักเท่านั้น
อะไร
น่ากลัว
น่ากลัวอะไร ไม่ต้องกลัว ต้มนี่ต้มจืด ยายนี่ต้มจืด อืม
เอายกน้ำจิ้มมางี้วะ
น้ำจิ้มเหรอ ยายบอกน้ำจิ้มมางี้ว่ะ อืม
ยายจ๋าน้ำซุป
ยายซดน้ำนะ
มีปลาหมึกไหม
นี่อะไรเอ่ย
ตรงนี้อันนี้
ผัดหอยลาย ผัดหอยลายนะคะแต่ฉันจะกินผัดหอยลาย กินเยอะๆนะยาย เดี๋ยวกับข้าวมาอีก กินผัดหอยลายบ้างนะคะ
ยายเดอะมี
เดี๋ยวปลามา เขากำลังไปจับ
กำลังไปจับ
อืม กินผัดหอยลายดีกว่า
Thank you.
น้ำไม่ใหญ่เอากุ้งไหม
อืม
ยายจ๋า
ยังไม่เอา
เนี่ย
อืม
อร่อยก็หอยแครง
ยาย
น้ำจิ้มเหมือนอ่ะ
จ้ะ
ไม่ดูว่าน้ำมัน
ยายฮะ นึกว่าน้ำมันน้ำจิ้มบ๊วย อืม เขาเรียกน้ำจิ้มบ๊วยยาย มันเป็นหน้าตาแบบนี้เอง อืม อืม
จิ้มใส่
ยาย
ปลาเห็ดโคน
เป็นปลาแต่ปลาเห็ดโคน
ไปดูน้ำมัน
ใช่ปลา
เนี่ยปลาเห็ด
เลยเนาะ
ไม่มีไม่มีน้ำมันยาย
โคน
ใช่ค่ะ ปลาตัวเล็กๆเลย
ยายคิดว่าเป็นน้ำมัน
อืมยายนึกว่าน้ำมัน
อืม ลองชิมที่ปลาเห็ดโคนเนี่ย
ฉันก็ไม่เคยกินนะ
อืม
เห็นมันแปลก
ให้ยายตัวหนึ่ง
อืม อร่อยเนื้อนิ่มเนาะ
ๆตั้งชื่อแบบนั้น
เนื้อนิ่มๆเนาะขนมเนาะ
ใช่
เคยกินก็ปลาเห็ดนางฟ้าที่บ้าน
เนื้อ
อันนี้ปลาเห็ดโคน
จิ้มนี่อร่อย
ยายปลาเห็ดโคนเคยกินไหมแล้ว เดี๋ยวจะแกะก้างให้ปลาเห็ดโคน ยายจะแกะเองเหรอ แกะเองได้เหรอ
อ่ะแกะเหรอ
รากมันนิ่มนะ
ตาไม่เห็น
เดี๋ยวนะนี่ผัดอะไรนะพี่บอลผัดอะไรคะ
เอ่อซีฟู้ดผัดผงกะหรี่
ซีฟู้ดผงกะหรี่นะคะ ยายก็กินปลานะคะ
เนี่ยเด็กๆตามแม่
What else you already die?
ปลาเนื้อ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 นุ่มอร่อย โอเคปลาหมึก อืม
เด็กๆไม่กินเหรอลูกเขาไม่แล้วมันเผ็ดเขากิน แม่
อืมผัดผงกะหรี่ยายเคี้ยวปลาหมึกไหวเหรอ หืม
ต้องลอง
เอากุ้งดีกว่าไหมบีกุ้งให้มั้ง อืม ยายก็กินได้กินดีนะคะ เดี๋ยว บีนิดนึง
กุ้งยายกุ้ง
พินโดลิโกะบี้กุ้งให้ยายนะคะ ข้าวหมดเหรอ
ถ้วยต้มแม่
เอาข้าวอีกยายจะเอาข้าวอีก
ถ้วยอยู่เนี่ยถ้วยอยู่เนี่ย
ไม่เอาแล้วคำเดียว
ยายสามแล้วใช่ไหม
อืมเอาละ
เอาละ
ขอข้าวอีกโถนึงค่ะ
นี่อะไรคะ
ปลากระพงผัดกะเพรา
ปลากระพงผัดกะเพรานะคะ กะเพรานะคะ ผัดกะเพราปลากระพงค่ะ กินกันอยู่ชายทะเลนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวลองกินปลากระพง หน่อยสิ
นั่นแหละอร่อย
หัวเผ็ด
น้ำซุปอีกถ้วยไหม
ปะนงเผ็ดนะ หนูยังเผ็ดเลยนะ
ถ้าเผ็ดไม่เอา
ต้องใส่หน้าก็ไม่ได้
อืม อืม
ไปเฮ็ด
อืม ยายก็กินข้าวอร่อย เปรี้ยวนี่ยายเจริญอาหารมากทุกคน
ใช่
กินได้กินดีนะคะ ทุกคนยายฉันนะดูสิเห็นไหม
เดี๋ยวสองสามวัน
นู่นข้าวอีกหน่อยอีกแล้ว โอ้โห
กว่าจะกลับบ้าน
สี่รอบแล้วเหรอ โอ้ยสี่ช้อนสี่ช้อนแล้ว โอ้โห
จริงยายกินข้าวได้
ตั้งแต่มานี่กินข้าวได้เยอะจริงๆ
ใช่
นี่
กินอาหารเนาะกินข้าวนอก
ฉันต้องรีบกลับไปทำน้ำพริกขายเพื่อที่จะหาตังค์พายายมาเที่ยวอีกนะคะ อืมยายอร่อยนะคะอ่ะซดน้ำซดน้ำต้มหน่อย น้ำจืด นี่ อืม
อ้าว
อร่อยไหมคะยาย อร่อยไหมคะ
ลองปลาสักหน่อยที่เขาคุยกันนะ
ปลานู้นเหรอปลาอร่อยเนื้อเนื้อนิ่ม เนื้อนิ่มปลาเห็ดโคนอร่อย
ให้ได้กินเนี่ย
อืมชอบก็สั่งอีกก็ได้คุณแม่
เอาแล้วแอม
นี่ค่ะ
แล้วไปสู้เขาเรื่องเล่นไพ่ไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็บ่นแล้ว
โอ้โหเผ็ด
มีก้างนะพี่
กะเพราปลาเผ็ดน่าดู
เผ็ดตาวากเลยอ่ะ
ยังก็ยังไม่เสร็จ
มันก็เน้นปลาหมึกค่ะ อืม อืม
กุ้งยายกุ้ง
ปลาหมึกมันคือชอบปลาหมึก
Excuse me.
ปูอ่านั้นปูได้ ปูแกะเนื้อมาแล้ว
ปูผัดผงกะหรี่ เนื้อปูนิ่ม
เนื้อปูยายทอดมันกุ้ง
ๆ ยายก็กินแบบอร่อยอร่อยนะคะ
ไม่เอาเหรอเอ๊ะ
ยายกินแบบอร่อยอร่อยมากทุกคนอืม
เขาก็รอปลาเห็ด
ปลาเห็ดยังไม่มาใช่ไหม
อ๋อ
อืมเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวจะทอดให้กินว่าปลาเห็ดเนี่ย อืม
เดี๋ยวเมื่อกี้ปลาอะไร
เออ
เมื่อกี้กุ้งไม่มีนะที่ที่
นี่จ้ะ
อะไรอันเนี้ย
โน่ที่สั่งว่าทอดมัน ทอดมัน
อืม
พวกเราเรียกปลาเห็ด
แต่ที่นี่เขามีแต่ทอดมันกุ้ง
อ่า
หมดแล้ว
เหรอ
เขาบอกออเดอร์ครบแล้ว
เอาอีเป็นแผ่นอะไรเนี่ยเอออีเป็นแผ่นน่ะ
อืม
กุ้งทอด
อันนี้กุ้ง
Um, they don't
แต่ทอดมันปลาไก่อะเขาไม่มีเขามีแต่ทอดมันกุ้ง
The other stuff. This is it, I think. Okay, you eat that.
อืม หืม
กุ้งยายกุ้ง
ผัดกุ้ง
เอาเอาเอาตรงปูให้แกหน่อย
ยายจะเอาอะไรอ่ะ
ปูหน่อยปู
เอาตรงปูอ่ะมันนิ่มหน่อย
นี่ยายปูปู
เนื้อปูยายกินได้กุ้งเหนียว
Is that okay? กามปู
ยายเจริญอาหารมากครับทุกคน
ใช่ ใช่
ชื่นใจ
น้ำปลานะ
ข้าวมัน
เผ็ดมาก
มีจะเอาข้าวอีกเหรอ โอ้โห เอาข้าวอีกหน่อยอีกแล้ว โอ้โหห้ารอบ ตักข้าวไปยายห้ารอบแล้วครับทุกคน อ๋อ ไม่เห็น เออ ข้าวเพิ่มไปแล้วนะคะ อืม
happy เลยยาย
โอ้ยกินข้าวได้เยอะมากทุกคน
แสดงว่าถูกปาก
Fresh air.
เออ